จัง เอ้ยมุมนี้ก็ดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ มีผลมะกอกแล้วนะคะทุกคน จากที่เป็นดอกตอนที่แล้วที่คลิปก่อนหน้าที่จินดาลงใช่ไหม ตอนนี้มันกลายเป็นผลแล้วนะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะ ยังเล็กอยู่เลยนี่ ผลมะแดดมันส่องแล้วอะค่ะ ก็วันนี้ออกมาเดิน ออกกำลังกายนะคะ ถ่ายคลิปด้วยแหละ
Really think
ถ้าเกิดไม่ได้มาถ่ายคลิปนี่คือเดินอยู่ที่บ้านนะคะ
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
นี่เป็นสวนต้นมะกอกเขาก็จะมีระยะการปลูกของเขาเนาะ
Walk, see, hear, I should celebrate. Think
เขาจะเก็บเกี่ยวจินาก็จะมาถ่ายที่
every day.
นี่ ต้นนี้คือใหญ่มากทุกคนคิดว่าอายุกี่ปี
Are some better days. Yeah, all I need are some better
อยู่มา1 ปีอะจินดารู้สึกว่าความรู้สึกมันมีความหลากหลายมาก ช่วง 3-4 เดือนแรกอะค่ะ มันยังเป็นความสุข ความสนุก ความตื่นเต้น
เป็น
ลาน
Lots of cocaine.
ที่จินดาชอบมานะคะ
No shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
เมืองเอสตาติกริมทะเลริมชายหาดนั้นเป็นทะเลตอนเช้าๆเขาก็จะขึ้นจากตรงนั้นเนาะก็จะสวย
Everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try
เขามองกรีนะคะ แล้วด้านบนก็จะเป็นมองกรี Castle
each of us. Trust your gut, it can show you
เจ้าของไปนู่นแล้ว เขาเดินไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าเขาก็มีรถเข็น เขาก็ใช้รถเข็นในการที่จะพาเขาออกมาข้างนอก น้องหมาตามตูด น่ารักนะ แต่เจ้าของไม่รอเลยนะ
Every day,
<laughs>
late at night, not okay. All I want, and I pray.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับจินดาไดอารี่ค่ะ วันนี้นะคะเลิกงามยามดี จินดาได้ถ่ายคลิปออกมาเดินตอนเช้านะคะ แต่ว่าจะบอกว่าทุกคนเห็นแสงตรงนี้ไหมจินดาออกมาสายไปประมาณ 15 นาทีได้ค่ะ เพราะว่าแบบเตรียมของนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ทำกับข้าวอาหารเช้าให้แดเนียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาช้านิดนึง ตอนนี้ที่สเปน6:30นะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์อะขึ้นแล้วนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งคือมันจะร้อนมาก มันจะร้อนมาก แล้วจินดาน่าจะแบบเหงื่อซกแน่เลย ก็คือแบบเห็นไหมทุกคน แดดมันส่องแล้วอะค่ะ ก็วันนี้ออกมาเดิน ออกกำลังกายนะคะ ถ่ายคลิปด้วยแหละ ถ้าเกิดไม่ได้มาถ่ายคลิปนี่คือเดินอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเดินชมวิวกันนะคะ แบบว่าจินดาก็จะเดินผ่านสวนมะกอกโอลีฟนี่ข้างหลังก็จะเป็นต้นมะกอกโอลีฟหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยเขาปลูกเพื่อแบบว่าตกแต่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็น สถานที่ชุมชนเนาะลานข้างหลังนั้นนะคะ ก็เป็นลานที่ ปั่นจักรยานคราวที่แล้วจินดาน่าจะลงคลิปเกี่ยวกับต้นมะกอกไปเนาะแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเขาเพิ่งขุดแล้วก็เอามาปลูก แบบขุดจากอีกที่หนึ่งแล้วก็มาปลูกแต่ว่า แล้วตอนนั้นมันมีดอกมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ตอนนี้ก็คือ มีผลมะกอกแล้วนะคะทุกคน จากที่เป็นดอกตอนที่แล้วที่คลิปก่อนหน้าที่จินดาลงใช่ไหม ตอนนี้มันกลายเป็นผลแล้วนะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะ ยังเล็กอยู่เลยนี่ ผลมะกอกนี่ โหต้นหนึ่งก็มีเยอะอยู่นะ จินดาเคยถามว่า เอ้ย ต้นมะกอกหนึ่งต้นเนี่ย มันได้ผลสักกี่กิโลอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันสมบูรณ์มากๆ นี่เห็นไหม โหเยอะมาก ถ้ามันสมบูรณ์มากๆอะค่ะ มันก็จะมีผลอยู่ได้ประมาณ 20-30 กิโลกรัมต่อหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มันยัง ไม่ถึงเวลานะคะ นี่ข้างหลังก็เป็นต้นมะกอก คือต้นมะกอกอย่างที่จินดาเคยบอกเนาะว่าเขาจะมีความ เขาเรียกอะไรอะต้นเขาจะกลวงด้านใน คือตอนหนุ่มๆ <laughs> ตอนหนุ่มๆอะตอนที่แบบว่าอายุปีไม่มากเนี้ยค่ะ มันลำต้นเขาก็จะแบบมีความตันใช่ไหมคะ มันก็จะแบบนับรอบวงได้ แต่ว่าถ้ามันเขาโตขึ้นนะคะ คือด้านในก็จะกลวงไป เพราะฉะนั้นมันก็จะนับตามรอบปีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเขาใช้วิธีการสูตรคำนวณแล้วก็เทียบจากต้นมะกอกที่เก่าแก่ที่สุด ในบริเวณที่เขาอยู่ เพราะว่าเขาก็จะคำนวณจากสภาพอากาศไซส์ของลำต้นอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าด้านในมันจะกลวงอะนะคะ แต่ว่าด้านนอกมันก็จะขยายใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็จะวัดจากเส้นรอบวง ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ที่เขาเรียกช่วงฤดูร้อนที่สเปนนะคะ คนก็จะ เด็กๆไม่ใช่ค่ะเด็กๆก็จะไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะแต่ว่าเขาก็จะเนี่ยมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาเจอกับเพื่อน เนี่ยต้นมะกอกเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะเดินออกกำลังกายนะคะ นานๆที่จินดาจะมาออกกำลังกายไม่ใช่นานๆที่จะมาเดินแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเพราะว่าปกติจินดาไม่ค่อยได้ออกมาคนเดียวส่วนใหญ่จะออกมากับพ่อแดเนียลนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันกลวงยังไงอะจินดาต้นมะกอกโอลีฟเนี่ย มันกลวงยังไงเว้ย ทุกคนเห็นหน้าจินดาต้องตกใจนะคือกิ้งก่าค่ะ จินดาขี้กลัวมากเลยค่ะ เฮ้ย นี่นะคะ โอ๊ยใจหายแวบนี่นะคะมันก็จะกลวงแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะนับรอบ เส้นรอบวงแต่ละชั้นไม่ได้เขาก็จะแบบคำนวณจากเส้นรอบของลำต้นแล้วก็เทียบคำนวณเอาอะไรเงี้ยนี่เห็นไหม เขาจะถ่ายคลิปแล้วก็คุยเมาท์มอยไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ที่สเปนอ่ะเขาอย่างที่เคยเล่าคลิปก่อนเนาะว่าเขาก็จะปลูกต้นมะกอกโอลีฟเยอะเพราะว่าเขาประกอบอาชีพนี้เนาะที่ไทยที่เขาเอาไปปลูกกันก็แบบขุดมาจากที่สเปนนี่นะคะ เดี๋ยวจินดาจะ คือด้วยความที่เราออกมาช้าจริงๆอะแผนของจินดากะว่าถ้าเกิดแบบเดินมาแล้วก็ไปเดินถึงเนื่องจากจินดาอยู่เมืองที่มัน ติดทะเลใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามันขึ้นตรงฝั่งที่มันเป็นทะเล แต่ว่า จินดาออกมาช้าตอนนี้มันขึ้นไปแล้ว ก็อาจจะไม่ได้เห็นแต่เห็นไหมทุกคนตอนนี้คือแดดจ้าใส่หน้าจินดามากเลย ก็คือ ถ้าเกิดแบบ ไว้ครั้งหน้าค่ะก็จะมาให้เร็วขึ้นมันก็จะไปเห็นแบบได้ตั้งกล้องตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลพอดีอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยจะเดินดีเพราะว่าจริงๆเนี่ยแดดก็จะส่องตาใช่ไหมคะจริงๆถ้าเราเดินออกมาเร็วกว่านี้อีกสักนิดนะคะตอนเราเดินไปด้านเนี่ยเส้นทางที่เราเดินออกกำลังกายอ่ะ ก็แดดก็จะไม่โดนไม่แยงตาเราเพราะมันยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมแต่ขากลับอ่ะแดดก็จะอยู่ข้างหลังเรามันก็จะโอเคขึ้น เส้นทางจริงๆมีทางแยกไปด้วยนะคะแต่จินดาจะเดินไปเส้นหลักตรงนี้ เส้นทางที่เดินประจำกับพ่อ ที่นี่เอ้ยจินดามันไม่ปลอดภัยหรือเปล่าจินดาออกมาเดินแบบนี้มันจะ นู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยไม่นะคะเพราะว่าคนที่นี่ก็จะมีคนเดินออกกำลังกายอยู่ตลอดแล้วก็ มันเป็นเมืองเล็กๆอะค่ะมันไม่ค่อยมีโจรมีอะไรพวกนี้ ต้นนั้นคือยังไม่ตายอะ คือ แดดจะส่องตาทุกคนแดดจะส่องคือจินดาเป็นคนเหนือนะเจ้าเพราะฉะนั้นจินดาก็จะมีความ อู้ไทยสาบเมืองไปหน่อยนึงนะแต่ถ้าจะพูดเหนือตลอดทั้งคลิปก็กลัวว่าเดี๋ยวคนจะมาฟังบ่รู้เรื่อง เนี่ยข้างๆซ้ายมือขวามือก็จะเป็นต้นมะกอกโอลีฟหมดเลยค่ะ คือถ้าเกิดตอนที่จินดามาเดินกับพ่อแดเนียลอ่ะก็จะถ่ายคลิปไม่ค่อยได้เพราะอะไรวะพ่อแดเนียลเดินเร็วมากแล้วจินดาก็จะเดินไม่ทันแล้วถ่ายคลิปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยทันเท่าไหร่ <gasps> ดูต้นนี้สิรากเขาแบบลึกขนาดนี้นี่คือรากเป็นโพรงแต่ว่ามันอยู่ตรงทางเดินเนาะดินมันก็สไลด์ขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ตายนะคะบอกแล้วว่า คือเขาจะอึดถึกมาก เป็นโพรงจินดาเข้าไปได้เลยอะ <laughs> ก็ที่เนี่ยนะคะมีคนบอกว่าเฮ้ยมา มาสเปนเนี่ยเราเจอเรื่องราวลำบากอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จินดาไปฟังจากคนอื่นมาอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจินนามาอยู่ที่นี่ได้1 ปีใช่ไหม แต่ว่าจินนาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใน comfort zone อะแบบ เหมือนอยู่กับแดนอยู่กับแฟน อยู่กับพ่อแม่แฟน อยู่กับญาติแฟน ซึ่งญาติญาติลุงป้านาอาอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักมาก เขาก็แบบว่า เป็นมิตรกับเราอะค่ะเขาก็น่ารักเนาะเพราะฉะนั้นจินาก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหาว่ามีพี่ๆเพื่อนๆบางคนอะเขาก็จะเจอเหตุการณ์แบบพวก อย่างเช่น มีปัญหาในเรื่องของการบูลลี่ เหมือนแบบคนที่มาเขาก็จะมองดูเหยียดเหยียดแบบเหมือนเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าจินดา ก็ไม่ได้อยู่เห็นในเหตุการณ์เนาะเราก็ไม่รู้ว่าแบบรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเหมือนเขามองเราหัวจะหลดเท้าเพราะว่าเขามองว่าเราเป็นเอเชียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเรา แล้วบางคนอ่ะมีพี่บางคนเขาเหมือนเขาว่าเขาเดินบนถนนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่อะไรเขาก็แต่งตัวปกติแต่ว่าก็มีผู้ชายมาแล้วก็ถามเขาว่าแบบ how much แบบราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะพูดแบบใส่แบบ ชงเชงชงเชงอะไรประมาณเนี้ยเหมือนประมาณว่าเธอเป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ย แต่จินายังไม่เคยเจอนะคะ จินาอาจจะแบบไม่ได้ออกไปข้างนอกคนเดียวสักเท่าไหร่หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจินาออกมาข้างนอกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็น่ารัก ด้วยความที่เขาเป็นเมืองเล็กๆกันนะคะเขาเริ่มรู้จักจินดาแล้วก็ไม่รู้ คือด้วยความที่แม่แดเนียลอ่ะเขาเป็นคุณครูด้วยใช่ไหมคะก็จะมีคนรู้จักเขาเยอะมากอะไรเงี้ยเวลาออกไปข้างนอกกับเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะบอกว่าจินดาเนี่ยเป็นใครอะไรเงี้ยโอ้ทุกคน ถ่ายต้นนั้นกัน ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ ต้นนี้คือใหญ่มาก ทุกคนคิดว่าอายุกี่ปี น่าจะแบบเป็นต้นที่เก่าแก่ในสวนของเขาอะค่ะ จินดาว่าต้นนี้หลักพันปีเฉียดค่ะ ได้หลักพันปีเฉียดได้ เพราะว่าจินดาเคยเห็นต้นที่อายุ2,000 ปีแล้ว ก็ใหญ่แบบพอๆกันนะ อย่างที่บอกค่ะ มันจะมีความกลวงเห็นไหม แต่ว่าเอ้ย จินดารู้ได้ไงทำไมถึงเดาว่าพันปีจินดาดูจากการโอบค่ะ การเขาเรียกอะไรอะถ้าจินดาวัดขนาดจากแบบว่า การเส้นรอบวงของเขาอะค่ะ ก็ประมาณ2 เมตรกว่าเลยนะคะ เนี่ย คือถ้าเมตรหนึ่งก็เฉียดเฉียดพันปีแล้วค่ะ อันนี้น่าจะประมาณเกือบ2 เมตรอะ ดูนะคะ ด้านในเขาก็จะมีความกลวงแล้วก็บิดเป็นเกลียวแบบนี้ คือสวยมากเลยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวจินาจะหมุน คือแต่ก่อนจินดาก็ไม่ค่อยอะไรกับต้นมะกอกแบบตอนมาแรกๆเอ้ยมีผลด้วยเห็นไหมเขาอึดมากเลยนะคะแก่ขนาดเนี้ยแต่ว่าพอจินดาไปศึกษาประวัติเรื่องราวของเขาเอ้ยจินดาว่าเป็นต้นไม้ที่ดูพิเศษมากเลยอะ นี่ ดูนะคะดูลำต้นเหรอคือแสงมาแล้วนะ มันก็อาจจะดูเหลืองๆแต่ว่าสีของเขาก็จะมีความดำ ความสีเทาอะไรเงี้ย คือสวยมาก ข้างทางก็จะมีต้นมะกอกเยอะแยะมากมาย อ่ะมีคนเดินกลับมาเอ้ยอันนั้นเป็นเพื่อนบ้านจินดาค่ะ เดินมาคนเดียวเขาเป็น artist ค่ะนักวาดภาพ เขาก็มาเดินแต่เช้าเลยเนี่ยจินดามาช้าเขาเคยแบบถามจินดาให้ออกมาเดินแบบกับเขา ด้วยบ่อยๆแต่จินดาทำกับข้าวไงออกมากับเขาไม่ทันเขาบอกว่ามาเดินกับเขาก็ได้นะตอนเช้าเขาก็เริ่มเดินตอน 6:30 อะไรเงี้ยแต่จินดาทำกับข้าวให้แดเนียลไงก็เลยอาจจะแบบเดี๋ยวเขาก็จะรอนู่นนี่นั่นเขาก็พูด อังกฤษนิดหน่อยปนภาษาสเปนนะคะภาษาสเปนจินดาก็จะได้เฉพาะจินดาพูดไม่ได้ค่ะแต่ว่าถ้าคำไหนที่แบบว่าพ่อกับแม่พูดกับจินดาบ่อยๆอะไรเงี้ยจินดาก็จะอ๋อโอเคประมาณนี้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ คือน้อยมากคือภาษาอังกฤษจะรอดกว่านะคะ <laughs> อันนั้นก็เป็นเมืองนะคะแล้วเขาก็จะมีเป็นลานตรงนู้นนะคะจินดาพูดถึงตรงนู้นนะ อันนี้ก็เป็นสวนมะกอกของเพื่อนของพ่อเหมือนกันค่ะ นี่เขาจะมีการทุกๆเขาก็จะมีการตัดแต่งกิ่งแบบนี้ถามว่าทำไมเขาต้องตัดออกเพื่อให้มันเหลือกิ่งแบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นกิ่งเตี้ยๆแล้วแทรกออกมาอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาไม่ได้ปลูกเพื่อสวยงามเขาปลูกเพื่อการเกษตรใช่ไหมคะเสร็จแล้วมันจะต้องมีลำต้นขึ้นตรงแบบนี้ไม่ตรงก็ได้อาจจะเอียงแต่ว่าระยะประมาณ1.5 เมตรถึง2 เมตรเนี่ยไม่ควรจะมีกิ่งเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องที่เขามาเก็บมะกอกอะค่ะเขาจะโอบแล้วก็แบบจะเขย่าเขย่าเขย่าผลก็จะร่วงออกมาถ้าเกิดมีกิ่งที่ต่ำกว่านั้นนะคะมันจะทำให้ เครื่องเนี่ยค่ะไปยึดจับลำต้นอะไม่ได้ โหยังมีท่อนตรงนั้นอยู่เลย นี่นะคะเห็นไหมอันนั้นต้นเล็กๆนั้นอะอายุประมาณ 40-50 ปีค่ะ เล็กๆแบบนั้นนะแล้วทุกคนดูไซส์นี้สิ คิดว่ามันจะกี่ปีนึกออกไหมคะคือต้นมะกอกค่อนข้างที่จะโตแบบโตช้านะคะ เนี่ยเขาก็จะตัดกิ่งเพื่อ คือบางลำต้นอาจจะมีแค่แบบว่ากิ่งเดียวหรือ 2-3 กิ่ง แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เขาโตขึ้นมาค่ะ มัน เขาเรียกอะไร ตอนที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยเขามีกิ่งแบบเลี้ยวไปทางไหน ส่วนเนี้ยจินดาเคยเข้าไปเดินข้างในนะคะ แต่ว่าเนาะเจ้าของไม่อยู่ก็เดินเข้าไปไม่ได้นะคะ คือจินดาเคยไปเจอตอนต้นเขาพาจินดาไปดูต้นที่เก่าแก่ที่สุดของสวนเขา อายุแบบว่า1,500 ปีมั้งค่ะ เป็นอยู่ด้านในนู่น ก็คือเขาเนี่ย สวนเนี่ยเขาก็จะตั้งแต่มาตั้งแต่คุณทวดคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สืบต่อมารุ่นสู่รุ่นแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ นี่ จริงๆเราเลี้ยวขึ้นไปทางนี้ก็ได้นะแต่จินดาก็จะเดินไปเห็นไหมมีคนเดินอยู่เรื่อยๆนี่ต้นอันนี้เป็นต้นสนนะคะ ลม คือตอนเช้าอย่างเงี้ยเดินดีแต่ถ้าตอนกลางวันกับตอนเย็นนี่คือจินดาเดินไม่ไหวแล้ว Bon dia สวัสดีตอนเช้านะคะ Bon dia นี่ต้นนี้ก็ใหญ่มาก มันก็เพลินๆนะคะ เดินไปแล้วก็ดูต้นมะกอกไปแต่ละต้นมันก็จะมีความแบบว่าคลาสสิกไม่เหมือนกันจินดาจะถึงจุดที่จินดาเป้าหมายของจินดาไว้แล้ว จริงๆถ้าเกิดมาเดินกับพ่อแดเนียลค่ะ คือเส้นทางที่คนจะชอบเดินแล้วก็จะเนี่ยจะเดินผ่านป่าต้นสนต้นมะกอกโอลีฟอะไรเงี้ยค่ะเดินผ่านไปแล้วมันก็จะเป็นขึ้นเขาก็ได้มันจะเป็นลักษณะแบบวงกลมมีทั้งหมดแบบว่า4เส้นทางมั้งคะ มันจะเดินเป็นวงกลมไปเลย แต่ว่าจินนาก็จะเดินไปถึงจุดที่จินนา mark ไว้แล้วจินนาก็จะเดินกลับทางเดิมนะคะก็ไม่ได้เดินเป็นวงกลมนะคะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะร้อนทุกคน เป็นลาน ที่จินดาชอบมานะคะ อันนั้นเป็นเมืองเอสตาติกนะคะแล้วก็แบบ ติดกับทะเลมีเกาะตรงนั้นด้วยนิดนึงจำชื่อเกาะไม่ได้ นะคะแล้วก็นี่เป็นแหลมอันนี้เป็น ด้านนั้นเป็นเมืองเอสตาติกริมทะเลริมชายหาดนั้นเป็นทะเลตอนเช้าๆเขาก็จะขึ้นจากตรงนั้นเนาะก็จะสวย นี่ ก็จะไปว่ายน้ำตรงนั้นได้นักท่องเที่ยวช่วงนี้เยอะมากแน่นมาก ส่วนอันนั้นก็จะเป็นเขามองกรีนะคะแล้วด้านบนก็จะเป็นมองกรี Castle ที่มองจากอีกด้านหนึ่งที่จินดาเคยพาขึ้นเดินขึ้นไปนะคะ ทุกคนนี่ลานตรงนั้นนะคะ ก็เป็นใครมาแบบมาปิกนิกมา camping กันไม่ใช่ camping มาปิกนิกกันตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ วิว 360 องศาไปเลยค่ะ วันนี้ถ่ายให้ทุกคนดู